เวลาจะไปตีกอล์ฟไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ ว่าจะใส่ถุงกอล์ฟไม่พอ
เพราะรถยนต์ Mercedes-Benz ของเราถูกออกแบบให้จุของมาได้เต็มที่
สำหรับ CLE Coupe ที่ใครๆก็คิดว่าใส่ถุงกอล์ฟไม่ได้ จริงๆก็ใส่ได้นะ แค่พับเบาะก็ใส่ได้ตั้ง2ใบ สำหรับ C-Class ที่ใครก็มองว่าท้ายไม่ได้ใหญ่มาก แต่จริงๆใส่ถุงกอล์ฟได้สบายเลยนะ
สำหรับลูกค้าหลายท่านนะคะ มีความกังวลว่า GLC Coupe คันนี้จะสามารถจุของได้เยอะจริงหรือไม่ เพียงแค่เรากดปุ่มพับเบาะที่เป็นฝั่ง 60 ลงนะคะ แล้วก็สามารถบรรจุถุงกอล์ฟได้ถึง 2 ถุงแล้วค่ะ ยังเหลือที่นั่งให้อีก 1 ท่านด้วย ดังนั้นคันนี้ก็สามารถนั่งไปด้วยกันได้ 3 ท่านและถุงกอล์ฟอีก 2 ใบค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ GLC 350e SUV นะคะ ก็สามารถกดพับเบาะได้เช่นกันกับ GLC 350 Coupe คันเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจทดลองขับ
หรืออยากสัมผัสความหรูหราของ Mercedes-Benz ติดต่อมาที่ TTC Motor ได้เลยนะคะ
ติดต่อมาที่ TTC Motor ได้เลยนะคะ